สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ ผม HappyBangpu ครับกลับมาแล้วครับ หลังจากหายไปประมาณ2สัปดาห์นะครับที่ไม่ได้ลงคลิปพอดีไม่ค่อยสบายนะครับตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วก็สายมูสายพระเครื่องครับเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆลงให้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ครับหลังจากที่ผมกลับมาเนี่ยผมได้มีโอกาสได้ไปอ่านประวัติวัดอยู่วัดหนึ่งครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับ วัดที่ว่านี้อยู่จังหวัดสมุทรสาครครับชื่อว่าวัดกำพร้าครับที่นี่มีอะไรดีเดี๋ยวตามผมมาครับ นะครับวันนี้ครับสาเหตุที่ในช่วงเทศกาลนะครับเข้าพรรษาเนี่ยผมได้มาวัดกำพร้านะเพราะว่าวัดนี้นี่ครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ สองที่นะครับอยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ที่แรกนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูกรมหลวงชุมพรครับ เป็นไงครับ นี่คือศาลกรมหลวงชุมพรครับโอ้โหใหญ่มากนะครับ นะฮะ เป็นรูปปั้นนะครับกรมหลวงชุมพรนะฮะ ผมว่าใหญ่ใหญ่จริงๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมาเจอ รูปปั้นกรมหลวงชุมพรที่ใหญ่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่วัดกำพร้านะครับจังหวัดสมุทรสาครครับ อันนี้เป็นภายในบริเวณนะครับ อนุสาวรีย์แม่ผมก็พูดรูปปั้นแม่เป็น พูดสไทยไทยเลยนะครับจริงๆก็เรียกอนุสาวรีย์นะครับเอาให้ นะครับที่นี่ครับคนที่มาไหว้ก็ไม่ลืมครับนี่ฮะไก่ นะแล้วก็จะมีรูปทหารที่เขาเอามาอาจจะมาแก้บนนะครับ นะ แต่ผมก็แปลกนะครับว่า ส่วนใหญ่ผมเห็นแต่เป็นพระนเรศวรนะครับที่สมัยหนึ่งมีประวัติว่าท่าน ไม่ได้ชอบตีไก่นะแต่ว่าเหมือนกับว่าท่านเอาไก่ชนเนี่ยไปแข่งกับไก่พม่าตอนสมัยโบราณนะเห็นมีประวัตินะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าของอย่างกรมเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงเราเนี่ย ทำไมคนที่มาไหว้เนี่ยต้องเอาไก่มาถวายนะครับ ตรงนี้นะครับโอ้ใหญ่จริงๆครับ ช่วงเข้าพรรษานี้นะฮะฝากพี่ๆเพื่อนๆครับถ้าใครได้มาสมุทรสาครครับแวะมาที่วัดกำพร้าครับแล้วก็มาสักการะ อนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ ครับแต่ว่า หลัง <coughs> จากอนุสาวรีย์เมื่อกี้นะครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ ศาลนะฮะที่นี่จะมีศาล กรมหลวงชุมพรนะครับ ตามมาครับ มาครับ ครับมาถึงแล้วนะครับ มีนี่เป็นศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับจะอยู่ด้านหลังอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเมื่อกี้ที่ผมพาไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นไปไหว้ที่ศาลกรมหลวงนะครับ ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมี ธูปนะครับจะมีธูปเทียนให้ นี่ภายใน ศาลศาลากรมหลวงนะครับ ท่านขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีธูปมีเทียนแล้วก็นี่เราก็บริจาคตรงนี้นะครับ อันนี้คือภายในศาลกรมหลวงชุมพรที่วัดกำพร้านะครับ เนี่ยขาดไม่ได้เลยคือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่คือถือว่าเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับ ครับ นี่ฮะลูกศิษย์อาจารย์ครับ ไปเรื่อย อันนี้ผมก็เดี๋ยวบำรุงศาลนะครับ หยอดเงินตรงนี้ตู้บริจาคนะครับนี่ตรง แล้วก็นี่ดอกไม้นะครับ ดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนนะครับ
เอาดอกไม้ให้พ่อ ให้พ่อด้วยนี่
โอเคนี้เราจุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมีคนรักคนเก่งกรมหลวงชุมพรเลยเถิดสาธุสาธุสาธุ โอเค ตอนนี้ผมก็ ปักธูปนะครับ เนี่ยครับแปะทองนี่เป็นหลวงปู่สุขนะครับที่เป็นพระอาจารย์กรมหลวงชุมพรนะครับ ไปนะครับ ก็มาแปะกรมหลวงชุมพรนะครับ แปะที่หัวใจนะครับ ถ้าทุกคนผมประสบความสำเร็จอย่างนี้เธอทุกสาธุสาธุ เป็นอันแล้วเสร็จนะครับ ครับเมื่อกี้ผมได้ไหว้ กรมหลวงชุมพรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวัตถุมงคลนะครับที่มีการสร้างที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่วัตถุมงคลนะครับ <coughs> กรมหลวง เป็นรุ่น เดียวกับที่สร้างอนุสาวรีย์ปีเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลุงเขาบอก เฮ้ยปี59นะครับนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้พิธีปลุกเสกอันนี้ลายนามนะครับ มีพระมหาสุรศักดิ์ก็มาปลุกเสกนะครับ นี่ลายนามหลวงพ่อที่มาปลุกเสกนะครับ น่าเช่าเหมือนกันเอาหนู เอาเหรียญนี่อ่ะ นี่อันนี้นวะหน้าเงินนี่องค์หนึ่งเหรียญนะ องค์เหรียญหนึ่งนี่ นวะหน้าเงินเนี่ยเอามาเหรียญหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมเช่า เปิดให้ลุงหน่อย เนี่ย โอ้โห ปี59นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเช่าไปเหรียญหนึ่ง ก็มีหมายเลขกำกับด้วยนะครับนี่ฮะข้างหลังครับ โอเค 1,000 บาทนะ แต่พวกนี้คือราคาตามนี้ใช่ไหมฮะ เหลือไม่เยอะนะครับทองแดง100 เดียวนี่แหมน่าสนใจ ผมก็เช่ามา2 เหรียญครับเป็นข้างหลังเป็นเลข99กรรมการครับโอเคเช่าไปเก็บไว้ครับ เพราะเราชอบกรมหลวงอยู่แล้วครับ ครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมได้เช่าเหรียญมาแล้วครับแล้วก็เสร็จจากไหว้ ศาลกรมหลวงครับตอนนี้เราจะไปที่ไฮไลท์เลยครับตอนนี้ ศาลหนึ่งครับที่วัดนี้ถ้าไหว้กรมหลวงเสร็จแล้วทุกคนจะต้องไปศาลหนึ่งศาลอะไรนั้นเดี๋ยวผมพาพี่ๆเพื่อนๆไปครับตามผมมาครับ ครับเดี๋ยว จะไปตรงไหนนั้นเดี๋ยวครับดูสถานที่ที่ผมนี่ครับ พอดีที่นี่นะครับจะมีอยู่ ศาลเล็กๆอยู่อันหนึ่งครับพอดี ผมได้ดูทางโซเชียลนี่แหละครับแล้วก็ เรามาไหว้ที่วัดกำพร้ามาไหว้กรมหลวงชุมพรเสร็จแล้วเนี่ยก็ มาไหว้ศาลอีกศาลหนึ่งครับก็คือชื่อ ของชื่อว่าคุณบรรลียากุนะครับ นี่ฮะเขาบอกอยู่หลังเมนโอ้เห็นแล้วครับ โอ้ยนะครับ เห็นแล้วขนลุกเลย โอ้โห ขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับ เมื่อกี้นะครับ ขนลุกนะครับพอดีผมก็ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางนะครับ ที่อยู่บริเวณนะครับหลังเมนแห่งนี้นะครับ ซึ่งขอเปิดทางแล้วก็เผยแผ่บารมีนะครับแล้วก็เป็นบุญบารมีที่คุณวัลลียากุ ที่ได้ มาอยู่ ที่วัดแห่งนี้แล้วก็เพื่อให้คนได้มากราบไหว้บูชาแล้วก็ มาทำนุบำรุงนะครับวัดกำพร้าแห่งนี้นะครับ ผลบุญต่างๆนั้นก็ส่งขอให้ส่งถึงคุณวัลลีนะครับ วันนี้พูดลิ้นติดกันต้องขอโทษพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ นะผมกราบขออนุญาตคุณวัลลียากุด้วยนะครับ โอ้โหผมขนลุกเลยครับนี่ผมมากลางวันนะครับ วันนี้มาไม่ได้มา ลบหลู่ดูหมิ่นนะครับ ศาลแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมได้เตรียมน้ำเตรียมน้ำแดงแล้วก็เตรียมของเด็กเล่นนะครับ มาให้กับศาลของคุณวัลลี ยากุด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในโอ้ นี่นะครับนี่คือภายในศาลนะครับต้องขออนุญาตศาลคุณวัลลี ยากุด้วยนะครับ เดี๋ยวผมวาง ก่อนครับ เมื่อกี้นะครับผมก็ถวายน้ำแล้วก็ถวายน้ำแดงแล้วก็ถวายของเด็กเล่นนี้นะครับ ให้กับศาลคุณวัลลี ยากุนะครับเนี่ย ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มากราบสวัสดีเนื่องในวันเข้าพรรษานะครับ โอเคใครผ่านไปผ่านมานะครับอย่าลืมแวะเข้ามาไหว้ได้นะครับ ที่วัดกำพร้าครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตรงนี้มีล้วงไหด้วยนะครับอันนี้แล้วแต่โชคลาภของแต่ละคนนะครับใครมาก็มาลองล้วงไหมาขอโชคลาภได้นะครับ เดี๋ยวผมลองโอ้มี ไหสองอันนะผมสีขาวนะครับ ผมลองล้วงไหดูนะครับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ อันแรกได้7นะครับ ที่สองครับ 72ครับเอาโอเค ก็ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็แล้วแต่นะครับว่า ใครจะได้เลขอะไรนะครับ ผมถ่าย background ให้ดูครับ อันนี้คือบริเวณหลังเมรุหลังวัดนะครับก็จะมีเกิดอัฐิต่างๆนะครับโอ้อันนี้เป็น ห้องที่เก็บศพนะครับโอเค เราก็น่าจะจบคลิปเป็นที่นี่นะครับ ก็ ถือว่าปิดทริปนะครับเมื่อกี้เราได้ไปไหว้กรมหลวงชุมพรแล้วก็พา พี่ๆเพื่อนๆนะครับมาไหว้ศาลคุณวัลลี ยากุนะครับที่อยู่ หลังเมรุวัดกำพร้านะครับ ใครจะมาขอโชคขอลาภหรือมาขอพรอะไรต่างๆก็มาได้นะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ถ้าได้สมหวังก็อย่าลืมนะฮะนึกถึงนะครับ มาบริจาคหรือว่าทำบุญนึกถึงอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณวัลลี ยากุนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ ได้อิ่มบุญนะครับแล้วก็ได้มาไหว้ ศาลคุณวัลลีนะครับวันนี้วางตามเป็นไปตาม ที่เราวางทริปไว้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าผมจะไปไหนหรือจะไปโมที่ไหนนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ HappyBangpu นะครับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับทุกๆคนครับ